เห็นภาพจากวิดีโอชุดนี้เด็กน้อยนั่งอยู่บนรถช้างก็ลากมา วัวก็อยู่บนเนินช้างก็กลัววัวเหมือนกันนะ กลัววัวก็กลัวห่วงเด็กน้อยก็ห่วง เป็นภาพที่น่ารักดีก็ขออนุญาตเจ้าของวิดีโอมาบรรยายธรรมประกอบเป็นธรรมทานสร้างบุญร่วมกัน ในตรงนี้ก็ขอกล่าวถึงว่า ก็คงไม่ได้ต่างจากเราหรอกโยมทุกวันนี้ญาติโยมไปทำงานทุกวัน ก็ห่วงหน้าพะวงหลัง ไม่รู้ว่าจะเอาเชื้อมาเข้าบ้านไหม จะเอาโทษเอาภัยกลับมาหาลูกหรือเปล่า ครอบครัวพ่อแม่ก็แก่เฒ่าเนี่ยนะโควิดก็ไม่รู้ว่าจะติดตอนที่กำลังเปิดแมสทานข้าวที่ทำงานตอนกำลังนั่งรถไปกำลังเดินทางใครจะไปรู้ว่าช่วงไหนก็ไม่ทราบได้ว่าจะมีจังหวะที่ติดเชื้อตอนไหน ดังนั้นการตั้งสติให้ดีนี่เป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะโยมก็ถือโอกาสนี้ว่าเราปฏิบัติธรรมไปด้วยในตัวนะตั้งสติเวลาจะหยิบอะไรจับอะไรจะนั่งตรงไหนก็ พยายามที่จะเสริมเติมสติใส่เข้าไปเยอะๆพยายามไม่หลงลืมว่าตรงนี้ไม่ควรจับนะตรงนี้ไม่ควรนั่งนะ นะการที่ตั้งสติแบบนี้โยมก็จะเป็นการปฏิบัติธรรมไปด้วยในตัวทำให้เราละเอียดขึ้น และที่สำคัญคือทุกครั้งที่ไปทำงานก็นึกนึกอยู่ในใจเสมอเลยว่าวันนี้ข้าพเจ้าจะไปหาทรัพย์ด้วยความบริสุทธิ์ของข้าพเจ้าด้วยความซื่อสัตย์ของข้าพเจ้าจะไม่คดไม่โกงใครมาเลี้ยงลูกหลานเราและจะตั้งสติในการทำงาน ใช้โควิดมาเป็นการเติมสติตัวเองไปซะเลย อย่างน้อยการพะวงหน้าพะวงหลังกลัวเชื้อโรคก็กลัว ห่วงลูกห่วงหลานห่วงครอบครัวก็กลัว ก็จะได้เป็นการสร้างบุญไปด้วยในตัว ก็ขอให้เราทุกท่านได้ผ่านพ้นวิกฤตนี้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยปลอดทุกข์ปลอดโศกปลอดโรคปลอดภัยด้วยกันทุกท่านเทอญ